ร้านเอ็มเครปญี่ปุ่น ขายยามใดครับนี่
บ่าย 3จ้า
บ่ายสาม บ่ายสามเป็นต้นไปแม่นบ่
จ้า
อันมีไส้หยังแหน่ เอ้ยผมมายืนทางนี้ดอก มันจั่งสิได้เห็นยามเจ้าเฮ็ด มีไส้หยังแหน่หนิ
ข้าวก็จะมีพริกเผาหมูหยองปูอัดไส้กรอกจ้า
ครับ อืม
ยำสาหร่ายแฮมไข่กุ้งชีส
อ๋อครับ
จ้า
ผมซี้เอาโลดเนาะ
จ้า
อันเม็ดน้อยๆนี่เดี๋ยวผมซี้ให้ ได้จักอัน
ได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ได้จะชอบนะอันนี้ครับอันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
จ้า
อันนี้อันหนึ่งนะครับ
จ้า
แสงได้อยู่เพราะว่าไฟเจ้าสว่าง ตอนแรกว่ามันสิมืด ได้อยู่ครับ อันนั้นเขาเจ้าสั่งก่อนแม่นบ่
จ้า
เป็นเครปอิหยังนั่นน่ะ
เครปพิซซ่าไส้กรอกปูอัดจ้า
เครปพิซซา อืมครับ ชิ้นหนึ่งหลายปานใด ราคาเท่ากันหมดบ่หรือว่าแล้วแต่อัน
แล้วแต่ใส่จ้ะ
แล้วแต่ไส้
เริ่มต้นที่10 บาทค่ะ
อ๋อแพงนำไส้
จ้า ใช่อะไรดีคะ
สั่งได้เลยนะครับผมกำลังเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่ <laughs> คันเอิ้นชื่อบ่ถูกก็ซี้เอาคือกันครับ
เอ อบ่ถือ
ผมก็ซี้เอาครับอยากได้อันใดจิ้มเอาโลด <laughs>
มีแต่ลูกสาวเรามันมากิน
ติ
อยู่ไกลปานใดก็แล่นออกมาอยู่ติดภูเม็งพู้น
ครับ
เอาลูกเกด
จ้า
เอาลูกเกดเอากล้วยหอม
กล้วยหอมสดนะจ้า
จ้ะ แล้วก็เอาวิปครีมอะค่ะ
จ้า
อืม
คุณหนูก็บ่รู้ว่าเขากินอิหยังแต่ว่าเจ้าของอยาก
อ๋อครับ
บ่รู้ว่าเขาพากันกินอิหยัง
อ้ออันนี้ท่าให้แป้งสุกแม่นบ่ พอดีแถวบ้านเราผมก็มักมาถ่ายแล้วก็ไปลง YouTube โปรโมตให้แถวบ้านเรานำแหน่
จ้า
พากันขายหยังซี้นะ แต่ละอย่าง โดนเติบอยู่แม่นบ่
จ้า
จักนาทีต่ออัน
5 นาทีได้อยู่บ่จ้ะ
โอ๊ยบ่โดนดอก5นาทีครับ8นาทีกำลังพอดีครับ5นาทีก็พอดีแล้วเจ้าได้อันนี้
อ๋อ
ก็แล้วพอดี เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ได้ออกอีกไหม
โดนเติบอยู่พี่น้องเพราะว่า สัวแป้งสิสุก5 นาทีโดยประมาณ
จ้า
วันนิดา
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ แนะนำหนูแนะนำเอง
อันไหนครับ
ที่เป็น ที่
หืม
ไปวานกับวิปครีม อันนี้จะเป็นตามรูปเลย
ครับ
คนสั่งเยอะ
โอ้แนะนำเป็นวิปครีม
<laughs> อันนี้จะเป็นแฟนข้าว ที่แบบน่ากิน
อื ม
เยอะๆใส่เยอะๆมีหลายใส่
โอ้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  มันหลายใส่
จ้า
แม่นแนะนำก็บ่รู้จักครับ <laughs> มันก็หลายโพด เรียงกัน นะครับอันนี้อยู่ตลาดดอนโมงนะครับเนาะ ตลาดดอนโมงเพิ่นขายบ่าย 3ฮอดจักทุ่มครับ
2 ทุ่มโดยประมาณจ้ะ
สอง ทุ่ม
จ้ะ
เอาก็สิเข้าบ้านแล้วตัวนี้
บ้านเขาซักแล้วแต่คิวเลยจ้ะ
อ๋อว่ามันอยู่ฮอดเที่ยงคืน
แดงก็
โอ้นี่นะครับมีฮอด Facebook วันนิดานะครับเพิ่นก็อยู่ข้างล่างครับ
เอาไปเลยค่ะแบบ
ชัดบ่บุพอมันมืดจักหน่อย คิวเพิ่นก็ ยาวเลยครับเพราะอันนี้เป็น จ่าย แบบพร้อมเพย์
จ้า
โอ้ส่งสิสุกแล้วล่ะบัดนี้ใส่ได้
ราดช็อกโกแลตนำบ่จ้ะ
ราดก็ดีครับมักอยู่ อาจสิใกล้จักหน่อยเด้อ
จ้า
มันเป็นวิ <laughs> อาจสิเคียงอยู่ เพิ่นก็สิท่าโดนคือกันนี่แหละเนาะ
จ้า
คันอยากให้มันสุก <laughs>
จ้า
เพราะว่าผู้บางหันก็โดนเติบอยู่เดะ
จ้า
อันนั้น เพิ่นไปสั่งอั่นผัดไทยท่า ของผมก็สั่งผัดไทยท่าอยู่ตอนนี้กับก๋วยเตี๋ยวว่าแม่นเพิ่นน้ำเย็นแล้วติบัดนี้
<laughs> แม่ค้าใจร้อนกว่าไฟ
ครับ มีทอนบ่น้อบัดนี้มีใบเดียวเดะ
ค่ะมีค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ เดี๋ยวสิเอาไปจ่ายเพิ่น
30 ค่ะ
30เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ เอาคิวเจ้าเด้อบัดนี้ <laughs>